ข้อคิดหนุนใจ
อะไรบ้างในโลกนี้ที่เป็นจริง ผู้เขียนเล่าว่า ตอนที่ลูกชายคนโตของท่านชื่อเอ็ดอายุได้7 ขวบ และน้องชายชื่อเบนอายุได้5 ขวบ ท่านและภรรยาชอบฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคืน เป็นประสบการณ์ที่ท่านหนุนใจให้ครอบครัวที่มีลูกเล็กๆลองทำดู คืนหนึ่ง เบนเป็นคนเริ่มอธิษฐานก่อน เขาอธิษฐานเผื่อทุกคนตั้งแต่คุณลุง คุณป้า ไปจนถึงสุนัขชื่อบาร์นี่ เผื่อแบทแมน โรบิน โจ๊กเกอร์ มิสเตอร์ฟรีซ พอถึงตาของเอ็ด เขาก็อธิษฐานเผื่อผู้คนที่อยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างนั้นเบนเริ่มกระสับกระส่าย ในที่สุดก็ทนไม่ได้ จนต้องลืมตาขึ้นข้างหนึ่ง แล้วชกพี่ชาย พลางพูดว่า พี่ลืมอธิษฐานเผื่อแบทแมน เขาต้องการคำอธิษฐานจริงๆนะ เอ็ดหยุดอธิษฐานแล้วตอบน้องด้วยความรู้ความเข้าใจแบบเด็กที่โตกว่า และมั่นใจว่า ไม่รู้เหรอว่าแบทแมนไม่มีอยู่จริงหรอก ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่ยากจะแยกออกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง ถ้าเราสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน และมั่นใจเหมือนอย่างที่เอ็ดทำก็คงจะดี เราจะแยกแยะอย่างง่ายดายได้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง อะไรเป็นประโยชน์ และอะไรไร้ประโยชน์ อะไรเป็นสิ่งนิรันดร์และอะไรอยู่ได้แค่ชั่วคราว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดึงเอาเวลาของเราไปอย่างไม่จบสิ้น มีหลายสิ่งที่เรียกร้องให้เราทุ่มเททรัพยากรของเรา หรือบอกกับเราว่าอะไรที่เราควรจะให้ความสำคัญ หรืออีกหลายอย่างที่แย่งกันเข้ามาทำให้เราสนใจเอาใจใส่มากขึ้น แล้วเราก็ตัดสินใจได้อย่างไรว่าอะไรเป็นสิ่งที่แท้จริง ผู้เขียนเสนอ2วิธีคือ 1. เราจะต้องวางทุกอย่างบนรากฐานของพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้าว่าไว้อย่างไร เกี่ยวกับการจัดลำดับความสำคัญของชีวิต เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรต่างๆของเรา หรือเวลาของเรา อย่างที่สองก็คือ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ในเรา ตรัสสั่งเราให้เราทำอะไร อย่าเพิกเฉยต่อพระคำของพระเจ้า หรือเสียงเล็กๆอันสงบนิ่งของพระองค์ พระองค์ทรงรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่แท้จริง พระองค์ทรงเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น พระองค์ทรงเห็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์มากมายเหนือเราทุกคน
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่